สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หัวข้อนี้คือข้อความจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจิตวิญญาณส่วนลึกของชาวราศีกันลัคนากันอยากสื่อสารอยากบอกอยากแนะนำหรือจะตักเตือนได้หมดนะคะ มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณในช่วงนี้จังหวะนี้เวลานี้เลยนะคะ มา ขอพลังงานของชาวราศีกันลัคนากันกันเลยนะคะ มาดูกัน พลังงานชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ข้อความจากจิตวิญญาณเบื้องลึกของคุณอยากสื่อสารอยากบอกอะไรให้กับคุณบ้าง ติดเบ็ด อย่างลากลึก นารีอุปถัมภ์ วางหมากนะคะ แล้วก็เป็นมิตรสหาย โอเคนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นสำหรับชาวราศีกันลัคนาลัคนากันระวังเรื่องคำพูด นะ ระวังในเรื่องของคำพูดให้มากนะคะ คำพูดของคุณอาจจะนำพาชีวิตของคุณไป ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเจอกับปัญหาหรือไปเจอ กับอะไรบางอย่างก็ได้ มันจะเป็นแบบนั้น ระวังการโดนหลอกนะคะ เอ่อ โดนหลอกโดนโกงด้วยแบบนี้เป็นต้น การไปตกเป็นเหยื่อแบบนี้ด้วยนะ นะคะ แล้วก็คำพูดของคุณด้วยแหละที่อาจจะนำพาไปสู่ในสิ่งที่ <coughs> มันไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่ มันเป็นลักษณะนั้นแล้วมันจะทำให้อยู่ยาวเลยนะคะ เวลามันหลงผิดเจ็บปวด หรือได้รับ กรรมที่เกี่ยวกับคำพูด หรือใดๆก็ตามเกี่ยวกับพวกนี้มันจะอยู่ยาวเลยนะคะ บางทีโดนหลอกไปอย่างเงี้ยก็จะโดนหลอกไปยาวเลย ยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกสแกมเมอร์อย่างเงี้ยเนาะนะคะ เวลาโดนหลอกไปก็จะโดนไปยาวเลยเนี่ยจะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นชาวราศีกันลัคนากันต้องระมัดระวังตัวระมัดระวังคำพูดให้ดี นะคะ นะแล้วก็ใช้คำพูดในสิ่งที่ดีด้วยเออจะเป็นลักษณะนั้น นะตัวคุณเองอ่ะชาวราศีกันลัคนากันนะตัวคุณเองมีในเรื่องของเสน่ห์ที่มากมายมหาศาลนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้ในเรื่องของเสน่ห์ให้ถูกต้องให้ควรนะเพราะว่าเสน่ห์ของคุณส่วนใหญ่แล้วจะมีคนอุปถัมภ์บ้างแหละนะคะจะมีคนช่วยเหลือบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนเข้ามาเป็นแฟนคลับได้ง่ายเพราะฉะนั้น สิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอยากบอกคือให้ใช้ตรงจุดนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากๆเลยทีเดียวนะคะเอ่อในการที่คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะว่าเดินเกมกับชีวิตมันก็ไม่เชิงแต่มันเหมือนกับการใช้ชีวิตน่ะนะคะ เนี่ยรู้จักในเรื่องของการใช้เอาเอามาใช้อย่างชาญฉลาดเอาเสน่ห์มาใช้อย่างชาญฉลาดนะว่าง่ายๆคุณจะมีในเรื่องของ connection เยอะ นะ connection คุณจะเยอะมากๆเลยแล้วก็ในเรื่องของกลุ่มสังคมของคุณก็จะกว้างด้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้เลยนะ มาดูกันต่อนะคะ <coughs> จิตวิญญาณของคุณอยากสื่ออยากบอกอะไรอีกนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายเออแม่หมอลืมบอกนะโดยเฉพาะชาวราศีกันลัคนากันที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณจะง่ายง่ายต่อความสำเร็จมากๆอ่ะเพียงแค่คุณเข้าใจในเรื่องของการเดินเกมเอาเสน่ห์มาใช้ในการเดินเกมเอาเสน่ห์มาใช้ในการสร้างแขนขาคือเขาเรียกอะไรนะ connection นะคะแต่สิ่งที่อยากบอกคืออย่าใช้ในทางที่ผิดแค่นั้นเองมันเป็นในลักษณะนั้นส่วนสำหรับผู้หญิงมันอาจจะเป็นการกลับด้านก็ได้ก็ต้องระวังเป็นหมากตัวหนึ่งของเขาเหมือนกันนะถ้าสำหรับผู้หญิงนะคะแต่ถามว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์ด้วยไหมคุณก็มีเสน่ห์แต่มัก เอ่อส่วนใหญ่แล้วมักจะ เขาเรียกว่าอะไรนะมักจะไปเป็นหมากให้กับคนอื่นน่ะมีเสน่ห์ก็จริงอ่ะเข้าใจตรงนี้เนาะเออมันจะเหมือนมันจะต่างกันนะถ้าเป็นผู้ชายจะออกแนวอยู่เหนือกว่าแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง อันนี้ต้องตั้งสติให้เยอะนะคะอย่าไปเป็นหมากของใครแบบนี้ มาใบแรกคือเก้าอี้ร้อนนะคะมาดูต่อนะ ไหลมาเทมา สายช็อป ถูกทิ้ง เกษียณสุข โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีกันลัคนากันย์อย่างที่บอกเนาะอย่าไปหลงผิดทำอะไรที่ผิดแบบนี้นะคะมันจะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยอืมโดยเฉพาะเรื่องคำพูดคือเตือนแบบเยอะมากนะโดยเฉพาะระวังเรื่องคำพูดจะเจ็บปวดเพราะคำพูดอ่ะจะทุกข์ใจจะ อยู่แบบไม่มีความสุขระแวดระวัง เนี่ยกลัวใครเขาจะมาทำอะไรอะไรแบบนี้เกี่ยวกับคำพูดเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดวงของชาวราศีกันลัคนากันเนี่ยนะเอ่อแม่หมอจะต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินน่ะดีนะเออในเรื่องของการเงินดีแต่คุณอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเก่งไหมอ่ะเพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะมันเหมือนกับ ในเรื่องของการเงินของคุณน่ะน่าจะดีมาตั้งแต่แรกเลยก็ได้มันแบบเวลาดีเนี่ยมันจะดีหรือบางคนมันเป็นแบบนี้เวลาดีมันจะดีแบบยาวนานมากๆในเรื่องของการเงินกว่าจะตกแหละมันมันยาวนานซะเหลือเกินเข้าใจตรงนี้ไหมหรือบางครั้งในเรื่องของการเงินของคุณน่ะ คุณอาจจะรวยมาตั้งแต่ต้นตระกูล คือมีเงินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่บรรพบุรุษแล้วก็สืบทอดกันมาแบบนี้ก็ได้นะ หรือมันเป็นเชื้อเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินง่ายอ่ะเออบางคนเป็นแบบนั้นมันมีได้หลายแบบนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่แต่โดยรวมแล้วการเงินมันจะหาง่ายมันจะดีอ่ะ สำหรับชาวกันสิ่งที่แม่หมอเห็นเป็นแบบนั้นนะแต่ตัวเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคือได้มาง่ายก็ใช้ง่ายได้มาเยอะก็ใช้เยอะอาจจะเป็นในลักษณะนั้น นะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้อยากจะย้อนกลับไปบอกคนที่เป็นผู้หญิงอ่ะถ้าอย่าไปเป็นหมากของใครเพราะคุณจะเป็นผู้ที่ถูกทิ้งได้ง่ายมากๆนะคะผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะเออนะไม่ใช่แต่ผู้หญิงอย่างเดียวต่อให้คุณจะเป็นแต้มต่อของคนอื่นก็ตามนะแต่ว่า ระวังการพลาดพลั้งด้วยนะคะ ถึงได้บอกว่าใช้เสน่ห์ในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเด็ดขาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวราศีกันย์ลัคนากันย์วัยเกษียณหรือว่าชีวิตช่วงบั้นปลายมักจะประสบกับความสุขนะ อืม แต่อาจจะเหงาหน่อย อาจจะแบบว่าถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวเหงาหน่อย แต่ถามว่าคุณจะอยู่ได้แล้วคุณก็จะมีความสุขที่อยู่กับตัวเองได้ มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะ ยั่วยวน เด่นดัง อ่า ถูกครอบงำหมกมุ่นมาละนะคะ เอ่อ จินตนาการ แล้วก็ดับแสง โอเค อันนี้เหมือน เหมือนจิตวิญญาณของคุณจะเตือนนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อย่าหลงโลกให้มากนักนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกเลย เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นส่วนใหญ่แล้วว่า ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ติดเบ็ดง่าย อืม นะ เห็นไหม เหมือนไพ่ใบแรกเลยติดเบ็ด ติดเบ็ดง่ายนะคะ ถูกหลอกง่าย เออ ถูกหลอกง่ายด้วยอะไรแบบนี้ ถูกยั่วยวนง่าย แล้วมักจะหลงเกี่ยวกับเรื่องแสงสีเสียง กับการช้อปปิ้ง กับการแต่งตัว กับเรื่องภายนอกอ่ะ คือเรียกว่าหลงโลก หลงความเด่นความดังความสวยความหล่อ หลง เงินหลง แบรนด์เนมเนี่ย หลงอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นภาพภายนอก แล้วเวลาหลงที่มันหลงแบบลุ่มหลงมัวเมาเลยนะ นะ แล้วบางครั้งน่ะ บางครั้งคุณอยู่กับจินตนาการ คุณไม่ได้อยู่กับโลกของความเป็นจริง ระวังนะ สุดท้ายมันจะเป็น มันจะเป็นจุดอับของดวง จุดอับของดวงชะตานะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นอย่าให้สิ่งตรงนี้มาครอบงำจิตใจคุณมาก สุดท้ายมันจะกลายเป็นตกอับนะ อืม มันจะผิดหวังติดขัดทุกอย่างเลย ผิดหวัง ทำอะไรก็จะไม่สำเร็จ ขาดทุน มีปัญหา ชีวิตเศร้าหมองหม่นหมองเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอยากเตือนคืออย่าอยู่ในโลกของความฝัน หรืออย่าอยู่ในโลกของ ของจินตนาการที่มันเกินความเป็นจริงมากเกินไป หรืออย่าอยู่ในโลกของ แสงสีเสียงหรืออะไรที่มันไม่เป็นสาระอ่ะนะมันเป็นลักษณะนั้น สุดท้ายมันจะถึงจุดอับแสงดับแสงได้เลยนะคะ พยายามดึงตัวเองออกมานะคะ สวดมนต์บ้าง นั่งสมาธิบ้าง อยู่กับจิต ดูกายดูใจตัวเองบ้าง แบบนี้มันจะเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง มันจะรู้เลยนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความเป็นเรา มันไม่มีอะไรเป็นเรา กายไม่ใช่เรา จิตไม่ใช่เรา นั่นมันจะเข้าใจสภาวะธรรมตรงนี้ เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะไม่หลงโลกเลย หรือถ้าจะหลงบ้างมันจะน้อยลง น้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ เวลาคุณรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงปุ๊บเนี่ย ความคิดจิตวิญญาณคุณจะเปลี่ยนไป อืม อันนี้คือจิตวิญญาณคุณเขาขึ้นมาเตือนนะคะว่า นะอย่าหลงไปทางนั้นให้มากนัก มาดูกันต่อนะคะ ให้มาอยู่กับสภาพธรรมตามความเป็นจริงอยู่กับกายอยู่กับใจอะว่ากายเนี้ยมันเป็นของที่ไม่งามมันเป็นของสกปรกในร่างกายเราลองพิจารณาดูมันมีแบบสมองมีไส้มีอาหารใหม่อาหารเก่าของเน่าอุจจาระปัสสาวะมีแต่ของเสียมีเลือดมีน้ำเหลืองอะเหม็นไหมล่ะเวลาเลือดมันออกมาอย่างเงี้ยนะคะ เหม็นเลือดไหมเหม็นคาวเออเนี่ยให้รู้เลยว่าพวกนี้มันอยู่ร่างในร่างกายเราทั้งหมดเลยนะคะพิจารณาตรงนี้มากๆมันก็เป็นส่วนที่ดีมาดูกันต่อนะคะ ข้อความจากจิตวิญญาณของคุณจะบอกอะไรอีกห้าใบสุดท้ายสำหรับสำรับนี้นะมาดูกัน เจ้าพ่อระแวงอืมสูงได้ก็ต่ำได้ ดีได้ก็ตกได้อันนี้คือเขาอยากเตือนเลยนะคะ ยิ่งใหญ่ได้ ก็เป็นยาจกได้ก็ตกอับได้นะคะ มันจะเป็นลักษณะนั้นอืมมันจะเป็นลักษณะนั้นนี่ไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าให้ใช้ในเรื่องของตาปัญญาให้มากนะคะอย่าอยู่ในโลกของความฝันอย่าอยู่ในโลกของ อะไรที่มันแบบ สุดท้ายคนเราต้องตายอะนะแล้วสุดท้ายอำนาจก็ดีเงินก็ดีมันก็ต้องถูกทิ้งไว้บนโลกเราไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอยากเตือนคืออยู่บนโลกของความจริงนะคะไพ่ใบนี้คือการนุ่งขาวห่มขาวประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะอยู่กับกายอยู่กับใจหรือดูกายดูใจตัวเองแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดตาปัญญาขึ้นมานะคะเดี๋ยวคุณจะเข้าใจสภาวะธรรมตามความเป็นจริงตามลำดับ อินทรีย์บารมีของคุณเองแบบนี้ใครที่ประพฤติปฏิบัติอยู่แล้วดีเยี่ยมมากๆนะคะทำต่อไปส่วนใครที่ยังไม่เคยทำลองนับทำดูลองสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระดูแล้วก็นั่งสมาธิเลย แต่ถ้าใครอยู่ศาสนาอื่นนะคะอยากปฏิบัติทำได้นะไม่ต้องไหว้พระก็ได้นะคะนั่งสมาธิดูกายดูใจของตัวเองแบบนี้นะคะมันเป็นวิธีที่เขาเรียกอะไรนะธรรมชาติมากเลยอะเราไม่ได้ดูคนอื่นแต่เราย้อนกลับเข้ามาดูตัวเองเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าเอ่ออะไรมันเป็นยังไงแบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวคุณจะได้เรียนรู้ทุกทุกในกายในใจนะทุกในขันธ์ห้าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจในทุกในสังขารทุกในขันธ์ห้าพวกนี้นะคะ ลองฝึกฝนดูนะคะแม่หมอก็แนะนำตรงนี้ไปนะคะ นะอันนี้ก็จะทำหรือไม่ทำขึ้นอยู่ที่คุณนะคะแต่ว่าในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยที่เขาสื่อมาเขาบอกแบบนี้นะอืมเขาบอกแบบนี้ <coughs> เมื่อไหร่ที่คุณมีตาปัญญาเกิดขึ้นมาเท่ากับ คุณดูนะภาพใบนี้เป็นสีขาวแต่ภาพใบนี้เป็นความมืดถูกไหม พอตาปัญญาเกิดมาทุกอย่างมันจะขาวสว่างหมดเลยมันเหมือนพลังบุญพลังบารมีพลังความสว่างเกิดขึ้นพอเมื่อพลังความสว่างเกิดขึ้นคุณจะมองเห็นหนทางนะคะคุณจะรู้หนทางแก้ไขคุณจะรู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงแบบนี้คุณจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง นะเนี่ยคุณจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงนะคะคุณจะไม่เข้าไม่โดยปกติแล้วคุณจะเข้าถึงความสุขที่จอมปลอมมันเป็นโลกแห่งจินตนาการว่าทำแบบนี้แล้วจะมีความสุข เอาไปกินในสิ่งที่อยากกินแล้วจะมีความสุขแต่มันเป็นแค่ความสุขชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นแบบนี้แต่ถ้าพอมาลองฝึกปฏิบัติดูคุณจะรู้เลยว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะที่เขาบอกมามาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไร เดี๋ยวแม่หมอขอเลื่อนไพ่หน่อยนะคะ <coughs> โอเคมาดูกัน จิตวิญญาณของคุณนะคะอยากสื่อสารอยากบอกอะไรกับคุณอีกนะคะในช่วงนี้มาดูกัน ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยโอเค อย่าหมกมุ่นในเรื่องของความรักให้มากนะคะมันเป็นเสน่ห์ภายนอกเนี่ยเห็นไหมมีดาวพระศุกร์มีเทพจันทร์มันค่อนข้างหลงไหลมันค่อนข้างอ่อนไหว นะบางคนอ่อนไหวง่ายเนี่ยมีพระพรหมฤาษีขึ้นมาก็บ่งบอกให้ให้ใช้ในเรื่องของสติปัญญาให้ใช้ตาปัญญาให้มากแบบนี้นะคะแล้วคุณก็จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หัดเรียนรู้รอบคอบใช้สติปัญญาเฉลียวฉลาดรอบคอบแบบนี้ นะคะบางทีถ้าเราไม่รู้ก็หาที่พึ่งที่ปรึกษาหรือหาครูบาอาจารย์แบบนี้ก็ได้แล้วไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรให้มีเหตุมีผลให้มากนะคะอย่าใช้อารมณ์นะ มันเป็นลักษณะนั้นแต่มุมหนึ่งสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือต้องการให้คุณปลีกวิเวกอยู่กับกายอยู่กับใจตัวเองเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ธรรมะเรียนรู้สัจธรรมแท้จริงของโลกไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะอืม เห็นไหมมีดาวพระศุกร์คุณค่อนข้างที่จะหลงแล้วก็ติดโลกง่ายนะคะติดในทางโลกนะไม่ใช่โรคนะคะติดโลกง่ายคือชอบแสงสีเสียงความสุขรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสความอ่อนละมุนอะไรแบบนี้คุณคือคุณจะชอบไปในทาง ทางโลกมากๆเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้เลยนะ ให้ใช้ตรงนี้ให้มากแล้วคุณทำอะไรจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ที่คุณมีสติได้มากขึ้นนิ่งได้มากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นคุณจะทำอะไรที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่มีความสุขกายมีความสบายใจด้วยนะคะแล้วก็จะมีโอกาสมีความโชคดีในหน้าที่การงานเข้ามาอีกมากมาย มากมายเลยทีเดียวโอเคมาดูกันต่อนะคะ <coughs> เห็นไหม มาอีกแล้วพระรามกับนางสีดาอันนี้ตกมาเอาเลยอดีด้วยนะคะเป็นพระแม่ธรณี พระพาย พระนางสีดา <coughs> นี่พระรามกับนางสีดาเห็นไหมนี่ขุนแผนกับนางพิมพิราไลยเนี่ยจะมีเนี่ยในเรื่องความหลงในเรื่องของความรักบางครั้งเนี่ยจุดจุดนี้จะทำให้คุณสับสนในชีวิตนะคะ สับสนเกี่ยวกับในเรื่องของความรักไม่รู้จะเอายังไงดีนะ ไม่รู้จะเอายังไงดี ไม่รู้จะไปทางไหนดี เออ มันเป็นลักษณะของความ ความสับสน ความสับสน ความกังวลใจ เนี่ย มันเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็บางทีมันเป็นความลังเล ความร้อนรน อืม นะคะ มันสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอยากบอกคือมันไม่มีสตินั่นเอง มันค่อนข้างฟุ้งซ่านนะ ถึงได้บอกว่าให้คุณทำจิตให้สงบ แล้วก็เปรียบเสมือนดังเช่น พระแม่ธรณีเนี่ยนะคะ พระแม่ธรณีหมายถึงความหนักแน่น ความเด็ดเดี่ยว ความเด็ดขาดนะคะ จะคิดหรือจะทำอะไรก็เด็ดขาด แล้วก็เอ่อ มั่นคง มีความมั่นคงในจิตในใจมากๆ เออ ไม่ได้จะหลง ลุ่มหลงกับอะไรง่ายๆ แล้วก็มีปฏิภาณ มีสติปัญญา เนี่ยแบบนี้เลย ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงความแข็งนอก เอ้ย ความอ่อนนอกแข็งในได้ด้วยนะ เออ ให้คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแล้วก็แข็งใน คุณจะประสบความสำเร็จได้ง่าย เวลาเราอ่อนนอกเนี่ย ใครเห็นใครก็รักนะ เออ แล้วแต่เรามีความเข้มแข็งอยู่ภายในนะ ซึ่งไม่มีใครมองเห็นและไม่มีใครรู้แบบนี้ เออ นะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้น นะ ค่อนข้างที่จะโลเลง่าย เปลี่ยนแปลงง่ายเหมือนกันนะ สำหรับชาวราศีกันลัคนากันเนี่ยนะ อืม นะ ก็อย่างที่บอกแหละ ต้องมีความหนักแน่น แล้วก็นิ่งได้รอได้คอยได้นะ คือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอยากจะบอกคือให้นิ่งได้ ให้นิ่ง ให้นิ่ง เขาเรียกนะ ให้นิ่งมากขึ้นนะ เออ รู้จัก รอได้ คอยได้ อืม มันจะดูมีเสน่ห์มากขึ้น มันจะดูสุขุมรอบคอบมากขึ้นนะคะ มาดูกันต่ออีกห้าใบสุดท้าย มาดูกัน ข้อความจากจิตวิญญาณของชาวราศีกันลัคนากันจะบอกอะไรอีกนะคะ พระเพลิง พระขันธกุมาร พระพิรุณ สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเหมือนกับว่าบางครั้งคุณทำอะไร ตามอารมณ์ตามใจ หรือว่าค่อนข้างที่จะแบบฉันเก่งฉันดีฉันอะไรเงี้ยแล้วทำอะไรวู่วามใจร้อน อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เออมันเป็นพระเพลิงเนาะ มันก็สามารถที่จะเกิดความรุนแรงหรือความเสียหายอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้ ความเดือดเนื้อร้อนใจ ส่วนใหญ่นะ ชาวราศีกันลัคนากันอย่า สิ่งที่ไพ่เตือนหนักๆเลยคือเรื่องอย่าหมกมุ่นเรื่องของความรัก เพราะว่าคุณจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักบ่อย แล้วก็ความตึงเครียด การทะเลาะวิวาท หรือไม่อย่างนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ได้ อันนี้มันหมายถึง สัมพันธ์นะมิตรสัมพันธ์แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าเอาแต่ใจ อย่าเอาแต่อารมณ์ แล้วก็ อย่าคิดว่าเราเก่งอ่ะ เออ อะไรแบบนี้นะคะ นี่เป็นเหมือนขงเบ้ง เป็นเหมือนนี่นารายณ์บรรทมสินธุ์ที่เขาขึ้นมาบอกเป็นเหมือนพระแม่ธรณีหลายใบมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนพระพรหมฤาษีนะคะ คือให้ ไออย่างอย่างนารายณ์บรรทมศิลป์เนี่ยนะคะก็คือนิ่งนิ่งให้มากนะคะแต่ไม่ใช่นิ่งแล้วไม่รู้อะไรนิ่งแล้วรู้ทุกอย่างนิ่งแล้วฉลาดปราดเปรื่องมันจะเป็นในลักษณะนั้นนะหรือไม่แบบรู้อะแต่นิ่งไม่พูดไม่แสดงออกเนี่ยจะเป็นในลักษณะนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือจะไม่มีใครสามารถ เอ่อเดาจิตใจคุณได้เดาทิศทางคุณได้เลยจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ มันเป็นลักษณะที่คุณรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่นหมดน่ะแต่คุณไม่ได้แสดงออกอืมบางครั้งอาจจะมองในเรื่องของการปล่อยวางได้ด้วยนะคะคือรู้แล้วก็ปล่อยวางรู้แล้วก็ ช่างมันนิ่งเฉยเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนมีกึ๋นน่ะในสิ่งที่ไพ่อยากบอกคือเป็นแบบนั้น นะแล้วก็ใช้สติปัญญา มีความคิดความอ่านที่มันลึกซึ้งมากกว่าเดิมแบบนี้นะคะควบคุมอารมณ์แล้วก็ ใช้ปัญญาอย่างมากเลยทีเดียวเนี่ยเมื่อคุณทำตรงนี้ได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะสำเร็จได้ทั้งทางโลกและทางธรรมไม่ว่าคุณจะเรียนด้านไหนนะ ให้สุขุมรอบคอบเยือกเย็นให้มากขึ้นไพ่ใบนี้คือการควบคุมอารมณ์นะคะให้คุณควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีแบบนี้นะคะแล้วก็ ชีวิตของคุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จง่ายอืมนะอันนี้ก็คือสิ่งที่จิตวิญญาณนะเขาก็อยากจะบอกคุณประมาณนี้ด้วยนะคะแล้วก็ให้ให้รู้จักแบบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอืมใครที่ทำอย่างนี้อยู่แล้วดีเลยนะคะบำเพ็ญกุศลสาธารณะอะไรแบบนี้สร้างคุณประโยชน์ให้กับส่วนรวมเนี่ยถ้าคุณทำตรงนี้ได้คุณจะเหมือนกับการสร้าง สร้างอะไรนะแขนขาพันธมิตรน่ะ เออนั่นแหละ นะคะเนี่ยเด่นๆก็คือเรื่องประมาณนี้นะเหมือนเหมือนเขาย้ำแล้วย้ำอีกเนาะแม่หมอจะบอกเลยนะไพ่ที่ขึ้นย้ำเรื่องไหนแล้วแม่หมอย้ำเรื่องไหนพูดสองครั้งสามครั้งเขาเน้นเรื่องนั้นนะคะเออเขาเน้นเรื่องนั้นให้ทำมากๆนะคะโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีปีใหม่ขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ